ธรรมะวันนี้ชื่อว่า ทำหน้าที่ให้เต็ม วางใจให้เบา ในชีวิตของคนเรา หลายครั้งที่ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากการกระทำ แต่เกิดจากความคาดหวังในผลของการกระทำนั้น เราทำดีแล้วคาดหวังว่าจะต้องได้ดีตอบ เราช่วยคนแล้วคาดหวังว่าเขาจะเข้าใจหรือเห็นคุณค่า เมื่อผลไม่เป็นดังใจ ใจเราจึงหนักและเกิดความทุกข์ขึ้นมา แต่พระพุทธเจ้าสอนว่า หน้าที่ของเราคือทำเหตุให้ดีที่สุด ส่วนผลนั้นเป็นเรื่องของกาล ของเหตุปัจจัย และของกรรมที่แต่ละคนสั่งสมมาไม่เหมือนกัน การไม่คาดหวังจึงไม่ใช่การไม่รับผิดชอบ แต่คือการรับผิดชอบในส่วนที่ควรรับผิดชอบ คือการกระทำของตนเอง แล้วรู้จักวางใจในสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม คนที่มีสติจะทำหน้าที่อย่างเต็มกำลัง แต่ไม่เอาหัวใจไปผูกกับผลลัพธ์ เมื่อผลดี ใจก็ไม่หลง เมื่อผลไม่ดี ใจก็ไม่พัง นี่แหละคือทางสายกลาง ทำด้วยความเพียร ดำเนินด้วยปัญญา และใช้ชีวิตด้วยใจที่เบา สาธุครับ